นี่เจ้าเอมันต้องโกรธผมแน่ๆเลยอะ
อืมแกจะไปกลัวอะไรเล่านี่คนเรานะถ้าทำความดีแล้วเนี่ยนะสักวันหนึ่งผลของความดีนั้นจะกลับมาตอบแทนเราเอง อืม
อุ้ยคุณผีคุณผีโอ้โหคุณผี
อะไรเนี่ยดำ
คุณผีดูอะไรนี่คุณผีอะไรนี่สิครับนี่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 
พลเมืองดีพีรพลเก็บเงินได้ห้าแสนบาท ที่หน้าธนาคารวันศุกร์ แถมยังจำหน้าเจ้าของเงินได้ด้วย ให้เจ้าของเงินมารับเงินที่สน.ทองหล่อด่วน
อ๋อ พีรพลพลเมืองดีโอ้โหแม่ฟังดูดีนะเอก
ก็น้องใครแล้ว เออนี่ดำมาก็ดีแล้วนะคือ
ครับ ครับ
สนามหญ้าหน้าบ้านคือหญ้ามันขึ้นยาวแล้วอ่ะก็
อ่ารายละเอียดดิว่าไงบ้าง
<laughs> มันรกกันนะช่วยตัดหน่อยนะ
เออเออเออครับครับ แต่คุณเอกครับไอ้หมูนี่ไม่รู้ผมมันเป็นไงก็ไม่ทราบครับทำงานเชื่องช้าเดี๋ยวก็ต้องหยุดทานน้ำเดี๋ยว อะไรประเภทนี้ครับตอนนี้ แฟตอนนี้มันก็หมดแล้วครับถ้าผมได้ตรงนี้มานะรับรองสนามหญ้าคุณเอกนี่แพ้ <laughs> พูดเล่นเออเดี๋ยวผมรับให้ครับ ฮัลโหล คุณพีอะครับ คุณพีครับโทรศัพท์คุณพีครับ
อ๋อขอบคุณนะนำ ฮัลโหลครับพีรพลครับ อ๋อคุณตำรวจแล้วครับ อ๋อมาแล้วฮะ ฮะไปเดี๋ยวนี้ครับ สวัสดีครับ เอานะดำ
เอา
ไปแล้ว โอ้ยจู
เอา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  แล้วคุณพีจะรีบไปไหนล่ะครับน่ะ
อ๋อก็ ไปหาตำรวจบ้าง
นี่เมื่อไหร่จะมาสักทีคะ รอจนเบื่อแล้วนะ
รอเดี๋ยวสิ พี่คงจะมาแล้วครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นเจ้าของเงินครับผมจำไม่ผิดครับใช่
คุณแน่ใจนะ
แน่ใจดีครับ
เดี๋ยวก่อนสิครับ คุณกรุณาเซ็นรับด้วยนะฮะ ตรงนี้ครับ แต่เอ๊ะ นามสกุลนี้คุณเป็นอะไรกับคุณประทีปเจ้าของหนังสือพิมพ์หลักเอนนะฮะ
เป็นลูกค่ะ
เหรอได้ข่าวไปต่างประเทศไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะ พ่อฉันด้วยเหรอ
รู้จักสิครับผมเคยไปงานหนังสือพิมพ์หลักเอนหลาย แต่ว่าไปต่างประเทศไปประเทศอะไรครับ
ฝรั่งเศสค่ะ กลับวันนี้แล้วล่ะ ถามทำไมเหรอ
อ้าวก็คนรู้จักกันนี่ครับก็ต้องถามถามข่าวคราวกันบ้าง แต่ว่าสำหรับคุณนะเบิกเงินห้าแสนนะเบิกไปทำอะไรครับ
อ๋อ ไปซื้อรถนะคะ พอดีมันหายซะก่อน คุณพ่อให้เป็นรางวัลที่สอบได้เอตัวหนึ่ง
อืมแล้วตอนที่หายทำไมหนูไม่มาแจ้งความกับตำรวจครับ
แจ้งความทำไม นิดหน่อยเองอะ พอดีวันนี้อ่านเจอในหนังสือพิมพ์ แวะๆมาเอานิดหน่อยค่ะ ขอเงินด้วยค่ะ
นี่ครับนี่เงินของคุณนะครบตามจำนวน เช็คตรวจนับดูให้เรียบร้อยนะครับ
รับเงินแล้วงั้นผมขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะหาว่าฉันไม่มีน้ำใจ ต้องการค่าตอบแทนเท่าไหร่ล่ะ
เออคงไม่ต้องหรอกครับผมทำตามหน้าที่พลเมืองดีครับ
ไม่ต้องเกรงใจหรอกนะ จะเอาเท่าไหร่ ห้าหมื่นหรือว่าแสนหนึ่ง บอกมาเถอะ เสียเวลาฉันเปล่าๆ หรือว่าคุณต้องการมากกว่านั้นหึ
เออ ผมคงไม่ต้องการเงินของ ขอบคุณครับ
คุณตำรวจ อยู่ไหนคะเนี่ย
ทอดนอนนี้ทำไมอ่ะ ทอด
อืม
เป็นไรเปล่าฮะนอนนิ่งเชียว
มาอะเหนื่อยก็เลยเผลอหลับเลย อืม
แจมแจม พี่พี่กลับมายังอ่ะ ไงทะเลทลายที่ไหนมาฮะกลับมาซะเย็นเชียวเรา
ไปปรับความเข้าใจกับเจ้าเอมาพี่
ไปหาตำรวจมาได้เรื่องเปล่า
ในเรื่องพี่ เจ้าของก็ได้เงินคืนไปแล้วอ่ะ แต่พี่ เจ้าของยังไม่ไหวเลยนะพี่ สวยก็สวยนะแต่หยิ่งน่าดูเลยพูดจาแบบมะนาวไม่มีน้ำเลยอะ ลุงงี้นะผมไม่คืนเงินดีกว่าผมเอาเงินไปใช้ดีกว่า
แล้วเขาให้รางวัลคุณพีป่ะคะ
ฮะ
เออ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เขาพูดอย่างนี้บอก คุณต้องการรางวัลเท่าไหร่ ห้าหมื่นหรือแสนหนึ่ง มากกว่านั้น
แล้วนายว่าไง
ผมก็ต้องทำตัวเป็นพลเมืองดีไงพี่ ขืนบอก เดี๋ยวตำรวจก็จะบอกว่าผมเห็นแก่ได้ผมก็อายตำรวจเลยพี่
อืม
โถเอ้ยนึกว่าไม่อยากได้ด้วยความบริสุทธิ์ใจที่ไหนได้ ฮะ
คิดคิดแล้วมัน เสียดายนะพี่ผมไม่น่าอายตำรวจเลยไม่งั้นมีเงินใช้เป็นแสนๆแล้ว
แล้วเขาเป็นใครอ่ะฮะมาจากไหนเหรอ
ลูกคน พ่อทำเอ่อเป็นเจ้าของโรงพิมพ์เอ้ยเป็นเจ้าของสื่อพิมพ์หลักเอ็น พวกนี้ใช้เงินเป็นเบี้ย โอ้ยไม่อยากพูดถึงแล้วพูดแล้วมันไส้นั่นจริงเลย
ฮัลโหล อ๋อครับสักครู่ฮะ เนี่ย
ฮัลโหลครับพี่พลครับ จะมาสัมภาษณ์ผมกับครอบครัว เฮ้ยผมผมยังไม่มีครอบครัวครับ อ๋ออยู่กับพี่ชายสองคน จะสัมภาษณ์ผมกับพี่ชายเหรอฮะ หนังสือพิมพ์อะไรครับ หลักเอ็น คอลัมน์อะไรครับ ขอปรบมือให้ฮะ ครับครับครับสวัสดีครับ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะใครจะมาสัมภาษณ์อะไรเหรอ
หนังสือ จะจะมาสัมภาษณ์ผมกับพวกพี่อ่ะไอ้เรื่องที่ผมเก็บเงินได้ไง วันนี้ทุ่มหนึ่ง
เออเฮ้ยแล้วแล้วเข้ามาสัมภาษณ์พี่ด้วยเหรอ
สัมภาษณ์พี่ด้วย
ทุ่มหนึ่ง
ทั้งสองทั้งสองคน
เฮ้ย จำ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  มานี่มานี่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 เดี๋ยวจำนะจัดการกวาดบ้านให้เรียบร้อยนะทำให้เหมือนใหม่เลยนะ